ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พนมเพ็ชรฟาร์ม อ่า อ่า อยู่ที่บ้านที่ฟาร์ม อ่า อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้คือมาส่งหญ้า ห้าร้อย กิโลกรัม ห้าร้อย โลค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะส่งกลางคืนนะคะ เพราะว่า อ่า หญ้าจะได้ไม่ร้อนค่ะ ตัดช่วงเย็นๆ แล้วก็ขับมาส่งเลย มาถึงตอนนี้ อ่า ทีมงานของ อ่า เจ้าของฟาร์มนะคะ ที่สั่งหญ้า กำลัง กำลังจะลง กำลังจะลง
เอาเฉพาะข้างบน
ได้ได้ขึ้นเลย กิ้งลงมาแล้วมันจะมันจะเป็นมันจะเป็นชั้นม้วนลงมาเลยเป็นชั้นลงมาเลย
อ่า ตอนนี้กำลังลงนะคะ ลงหญ้า
อ่าสวัสดีครับวันนี้พนมเพ็ชรฟาร์มนะครับเอา หญ้ามาส่งที่ฟาร์มควายลาดยาวนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้มขึ้นเอา
ตำบลห้วยน้ำหอมนะ
มันเยอะ
ค่ะ
ครับผม ห้วยน้ำหอมอ่ามาถึงตอนนี้ก็สองทุ่มสามทุ่มแล้วมั้งครับ ก็เลยมืดหน่อยตรงนี้ก็เลย เปิดรถไถนะครับรถไถไฟแสงสว่างจากรถไถ จะได้ยินเสียงรถไถด้วย
ไม่ลงล็อกมันหนาอยู่
นะครับ มีทีมงานวัยรุ่นมาช่วยเยอะแยะเลย
<chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้นอ่ะโอเค
ไม่ลงล็อกอาจารย์
รู้สึกว่าตรงที่เป็นแสง อ่าสีแดงนั่นคือ ฟาร์มควายนะครับมีมุ้งด้วยนอนในมุ้งด้วยนะครับ อ่าโอเค นะครับ อ่ารถไถใช้แสงสว่างจากรถไถ รุ่นสี่สิบเจ็ดแรงเนี่ยครับ
จานมาเลยมาได้เลยอะ
ระวังโดนระวังโดนมือเขาข้างบนด้วยนะ ระวังโดนโดนคาดเขาด้วยนะ เปิดผ้าสแลนดำขึ้นมาข้างบนเลยครับเปิดผ้าขึ้นมาให้หมดเลย เปิดขึ้นมาเลยครับเออ โอเค
เหนื่อยแล้วเดี๋ยวยังไม่รู้
เดินไปดูควายหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พาอ่าพาไปดูควายหน่อยครับ อ๋อสายยางก่อน ไอ้รถกระแทกนี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ยไอเนี่ย
กระแตะครับกระแตะ
เอาเอาไว้ใส่อะไรบ้าง
ก็ไว้ตัดหญ้าไอ้ควายเชียวเลย
อ๋อ
อะไรกระแตะเดี๋ยววางให้ดู
ตัวนี้เป็นหญ้าอะไรบ้างครับตอนนี้
หญ้าหญ้าหมูหญ้างัวทำขึ้นธรรมชาติเลยครับ
อ๋อหญ้าธรรมชาติ อ๋อ เอาใช้เครื่องอะไรตัดครับ
เครื่องตัดหญ้าครับผม
เอาแบบคนสะพายนี่นะ
ครับผม
โอเค นี่ครับ กระแตะนะครับลาดยาวเรียกกระแตะอ่าทางบ้านเราเรียกอะไรไม่รู้ครับ ตัวนี้เป็นอ่า แอล ห้าสิบ หนึ่งคันนะครับ โอ้โห มีไฟฟ้าไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
<laughs> ลวดไฟฟ้า
รถดึงน้ำไปใส่ดู
โอ้โหนี่ครับเอาไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าไปตรงนี้ก็ได้อ่า เอ๊ะเดี๋ยวหลอด อ่าหลอดสีเหลืองสีส้มนี่มันช่วยกันยุงเหรอ แต่เราก็ลงอันนี้แล้วนี่นะลงมุ้งแล้วนี่หรือยังไง
ไม่รู้ว่าเขาว่ามันกันผมก็ใส่ไว้เฉยผมก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งเลี้ยงเหมือนกัน
ก็เห็นไม่ก็เห็นลงมุ้งด้วย เห็นหลอดด้วย โอ้โหมีพัดลมติดเพดานด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยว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 
มีแต่ไม่ได้เปิดแต่เปิดได้ เราดูได้ครับเข้าไปได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
เข้าไปได้ครับอ๋อ
อ๋อ ควายเผือกจากจังหวัดอุทัยปะนี่
ไม่ใช่ครับควาย
อ๋อ
มันบ้านเนาะ ไม่ได้เปิดแต่ไม่ได้
นี่ วันนี้เรามาชมคอกควาย วี ไอ พี นะครับ มีพัดลมด้วยเห็นว่าเดือนหน้าจะติดแอร์นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเราจะมาถ่ายถ่ายทำมาอีกรอบนึงนะฮะ <laughs> เอาโอเคปิดเลยครับ
เปิดไว้เปิดตอนวันเปิดตอนฝาดตอนเก็บเฉย
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดมันมันจะไม่ร้อน
อ่าฮะ เราได้ออกข้างนอกไหม
ออกผมเลี้ยงนะพื้นทั้งหมดเลยนะเนี่ยออกไปตอนต้องวันตอนวัน
อ๋อ อ่าฮะ โอเคโอเคถือว่า
ผมเพิ่งเลี้ยงเลี้ยงได้ไม่กี่กี่เดือนเองนะ
อืม อ่าครับ
เพิ่งหัดเลี้ยงเหมือนกัน หัดเลี้ยง
วันก่อนก็ไปส่งเอ่อหญ้าสดที่ อ่าอำเภอตะคีเขาก็ มีสามสี่ตัวเหมือนกันแหละแต่ไม่มีตัวเผือกด้วย เห็นว่าไปเอามาจากจังหวัดอุทัย <laughs> ควายเผือกอะไรเขาเนี่ยนะครับ ส่วนมากนี่ที่จะเห็นแถวแถวอำเภอพิชัยนะอุตรดิตถ์เนี่ย ทำโอ้โหฮิตกันมากในฟาร์มควายเนี่ย เพราะว่ามัน ประหยัดเรื่องอาหารด้วยเพราะว่ามันไม่ต้องมีอาหารคุณมากไง
ครับ
เราสามารถให้หญ้าธรรมชาติเราได้ครับ
อันนี้ตัดธรรมชาติทีนั้น
อ่า
หญ้าเขาฟางแค่นั้น
ครับ
เพิ่งเลี้ยงเหมือนกันไม่ไม่เคยอะ
อืม
อยากจะเลี้ยง
<laughs> ส่วนมากรถเล่นแมคโครหรือว่ารถอะไรเห็นมีเทรลเลอร์
ครับ ครับมีแมคโครผมว่าผม
อ่าเข็นดินรถดำรถอะไรเนี่ยนะอ่า
ครับผม
คล้ายๆทางบ้านเหมือนกันโอเค อ๋อนั่นแหละหญ้าที่ว่าเนี่ยเขาเขาเรียกหญ้าอะไรนะหญ้าธรรมชาติ
หญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรแถวบ้านผมเรียกหญ้างัวหญ้างัวหญ้าขนน่ะ
อ๋ออ๋อหญ้าขน
หญ้าขนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันใช่หญ้าขนจริงป่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ว่าผมยากขนครับ
อ๋อหญ้าขนอ่าหญ้า
เนี่ยหญ้าขนก็ฟางนะให้กินไม่มีอะไรเลย
อ่าอุ้ยโอเคแล้วหญ้าขนก็โอเคแล้วครับ อ่าขึ้นมีน้ำมีอะไรแฉะๆหน่อยหญ้าขนก็อยู่มันก็ชอบไงชอบอยู่ได้ครับ
ครับ
ที่แปลงแพงโกล่าผมก็มีหญ้าขน มันปวนๆมาเหมือนกันนะแต่พอแพงโกล่าขึ้นหนาๆหญ้าขนก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ ไม่เคยเลยเพิ่งหัดเลี้ยงอยาก
ฮะ อืม
มีแต่แบบเวลามีงานอะไรผมก็ได้แบบให้
ฮะ
คนแก่อะไรตัดที่บ้านได้อยากจะปลูกแล้วให้ไม่ไม่ไม่ต้องเรื่องมากไง
อ่าฮะ
ง่ายๆตัดที่บ้านแล้วก็ให้กิน
ก็เห็นมีบางฟาร์มเขาก็ทำเป็นอ่าแปลงหญ้าขนเหมือนกันนะ อ่าหญ้าขนก็สามารถทำเป็นแปลงได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ ที่บ้านก็เคยปลูกอยู่เหมือนกันหญ้าขนแต่พอ มันขึ้นแล้วมันลามเข้าไปในบ่อน้ำบ่ออะไรก็บ่นกันใหญ่แล้วตอนเนี้ย
อ๋อ
ก็ก็เลยไม่ไม่ค่อยทำ ฮะ มันเน้นปลูกแพงโกล่าซะมากกว่าเพราะมันไม่มีขนนะมันไม่คาย โอเคเดี๋ยวอ่า หลังจากที่ลง ตัวนั้นมันเสียงดังเนาะวิดีโอไม่ค่อยได้ยินหลังจากที่ลงหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยอย่า
ครับ
อย่าอย่ากองสูงนะเราเอาเกลี่ยๆอย่าอย่าให้ถึงเข่า
ครับผม
อ่าอย่าอย่าให้ถึงเข่าเพราะว่า เดี๋ยวมันจะร้อนข้างล่างมันจะร้อนมันจะทับกันเพราะว่าหญ้ามันยังสดอยู่มันไม่ใช่หญ้าแห้งเนาะ
ได้ ครับผม
อ่านั่นแหละก็จะบอกกับทุกคนอย่างนี้เลย
ครับ
ครับ เวลาเราปลูกเราก็ปลูกไอ้ตัวที่มันอยู่นอกนอกร่มก่อนนะถ้าถ้าถ้าร่มถ้าร่มเราไม่ใหญ่พอนะ
มันเอาไว้ได้หลายวันนะครับพี่
ฮะ
เอาไว้ได้หลายวันนะ
ไอ้ไว้ได้เนี่ยไว้เนี่ยได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าถ้าเรามีฟางคุมแล้วก็รดน้ำนิดๆเนี่ยตัวข้างบนจะอยู่ได้แต่ถ้าเราปล่อยแบบแดดแดดแรงๆเลยเนี่ยข้างบนมันจะเริ่มเริ่มแห้งก่อนไง
อ๋อ ครับ
อ่าเริ่มแห้งก่อนแต่ข้างล่างไม่เป็นไร
อ๋อแต่แห้งมันจะไม่ค่อยติดไง
ครับ อ่าถ้าแห้งไม่ค่อยติดเพราะว่าข้างบนเนี่ยคือมัน อาบแดดอาบลมโดยตรงเลยนะอ่าเอออย่างวัดก่อนนี่ผมทำคลิปอยู่ครับช่องพนมเพ็ชรฟาร์มเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ครับไอ เป็น วิธีที่ว่าเราเอาหญ้ามาลงใต้ต้นไม้แล้วเราพื้นที่เราไม่พร้อมอ่าเราจะอยู่ได้กี่วันตอนนี้ผมน่าจะเจ็ดวันละมั้ง เกิดอ่าเกิดรากตามข้อเลยตามตามข้อของแพงโกล่าเลย ครับ แต่เราจะต้องเอาฟางมามาคลุมข้างข้างบนหน่อยนะคลุมข้างบนแล้วก็รดน้ำสักหน่อยเพื่อรักษาไม่ให้ตัวบนมันแห้ง
ครับ
ครับ ส่วนตัวล่างไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำเยอะเท่าไหร่ครับแล้วเราก็อย่าอย่าให้หนานะกองนี่อย่าให้หนา
ครับ
หนาประมาณสักฟุตหนึ่งอ่ะ อ่าสักฟุตหนึ่งพอ คือเกลี่ยให้มันแบนไปเลยแล้วฟางคลุมข้างบนแล้วรดน้ำ อ่า ส่วนมากจะพักไว้เพื่อเอ่อ ทำแปลงไม่ทันหรือว่าน้ำน้ำไม่พอเนี่ยครับน้ำไม่พอ
แต่พูดถึงถ้ามาปุ๊บก็
อ่า
ใส่ได้เลยหวานได้เลย
อ่าจริงๆแล้วก็หวานได้เลยใส่เลยเลยแต่ไม่ใช่ว่าหวาน
แต่ผมเกี่ยวแล้วแต่คืนนี้ผมก็จะจะดูก่อน
อ่าอ่า แต่บางคนบอกว่าหวานไวมันจะติดไวมันก็ไม่ได้ไวมันก็ไม่ใช่ว่าจะติดวันนั้นหรือสองสามวันนั้นนะมันก็ไปหมักคล้ายๆคล้ายๆที่ที่เราไปบ่มไว้ใต้ต้นไม้นี่แหละสักสามสี่วันใบเริ่มเหี่ยวใบเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มเหลืองสักหน่อยมันถึงจะพักตัวได้มันถึงจะเริ่มติดเหมือนกัน
ยังไง อ๋อ
สามสี่วันเหมือนกันครับ แต่ว่ามันสะดวกตรงที่เราไม่ต้องไปหาที่บ่มไม่ไม่ต้องหาฟางมาคุมไม่ต้องรดน้ำไง
ครับ
อ่าเราก็สามารถปลูกได้ได้เลย แต่ถ้าบางคนเตรียมไม่ทันจริงๆก็เอาไปไว้ใต้ต้นไม้อย่างที่ว่านี่แหละ
ครับ
ครับ แล้วก็รดน้ำไว้สักวันสองวัน เราก็เตรียมทันแล้วล่ะ
ครับ
อ่าส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ครับ โอเค วันนี้เรามาชมฟาร์มควาย วี ไอ พี นะครับ มีพัดลมเปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวติดแอร์วันไหนเดี๋ยวเราจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ